ที่มันลงมา
ใส่เชียให้หนังเก้าฟ้าเดินทาง
พูด
อ่ะ
ตัวเสือ
ยังเล่นอยู่หมองเก่าอยู่บักติว
ชั่วโมงเท่าไหร่
มีเงินเล่น
ชั่วโมงเท่าไหร่มันเล่นตั้งแต่เย็นจนนี่แล้วเนี่ย เป็นร้อยแล้วมั้ง
เอา มันเล่น เสียเงินแหละบ่ได้เอาเงินมา
แล้วเอาตังค์ไหนจ่าย
เขาเหมาให้มัน
เท่าไหร่
เอติกเหมาให้มัน100เล่นได้ตลอดเลย
เอ้า
ชาวบ้านโนนสมเด็จชนะพรศรีนครขออยากนะคะหนึ่งแต่ว่าโตกับพี่กับน้องพี่น้องที่
เล่นปรับตรง
ทุกสุขทุกคนค่ะ พอน้องซีน่ากับบ้านบอกค่ะ พี่น้องชาวบ้านไก่ชิดติดค่ะเพราะว่าสิเป็นบ้านเป็นเกี่ยว น้องซีน่ากับน้องคอยพอแค่สิ่งเดียวชนะพรศรีนครค่ะขอบคุณที่แม่สมอาขอบคุณความหักความแพงขอบคุณมาดีนะคะสำหรับพี่โบคนสวยพี่โบอยู่ไหนคะพี่โบ นี่พี่ประสานงานจากหมอหลอกหมอลำ ก็จ้างไว้เกือบเป็นปีบ่ได้งานเลย ร้อนลงข้าวบุญ จะจะความบ้านเกิดรับงานใหม่
บักกันนี้มันเก่งขนาดเลยมันปลาได้
ฮะขอบคุณได้หลายค่ะชนะพรศรีนครค่ะบุรีมวลเสียงโฮเซลขับบกคู
สามโตแล้ว ปลา
นี่
มาระหว่าง
ได้เขาจน
อะไรวะ
ไฟน้ำเงินกับไฟแดง
บ่ให้เล่น อันนี้จับ
ใส่ชุดจังนะจะมาถามกันว่าดีเลย
รางวัล ลูกละ10 บาทมีรางวัล นี่บักนี้มันปลาได้
ก็น่าเชื่อเรื่องกับปรึกษากันแล้วก็เอง
สองโตแล้ว
มีรางวัลอ๋อมีรางวัลอยู่ในนั้นเหรอ
เออ
ว่าเป็นจิตเปียกมวยคู่เอก
นี่บักนี้มันเล่นอีกแล้วเบิ่งเด้อมันสิปลา
ตัว
บางหันมันก็ปลาได้นั่น
พี่น้องเวทีสิเป็น
ได้แล้วหนึ่งลูก
อภิโบก็ได้เฮาอภิโบก็ได้
สองลูกนะเห็นบ่
เนี่ย
สามเห็นบ่นะ มันปลาแบบแม่นเนี่ยสี่แล้ว
รับบทบาทสปอร์ตข้อมูลความสื่อไฟเงินในแก่ขนาดห้อนสีนคร
อีกลูกหนึงมันก็ได้แล้ว น่ะ มันจะลูกหก น่ะ
ครับผมเป็นป้ายแดงครับ
โอ้ยบ่ได้ซ้ำลูกเดียว
จะตายแต่ผม
อาจารย์ต้น
อย่าสุมา
มันไม่ได้
เดี๋ยวผมมีพี่เลี้ยงไรมาดิ
ก็ต้องมีพลาดบ้างแหละ
ว่าบางหันมันได้เด้
จะแม่นเบิร์ดตัวจน
ลูกเดียวนึงแต่เสียดายแฮง
ได้ผู้บ่าวสำหน่อยครับ
เดี๋ยว
เจ็ดลูก
โอ้ยตู่ลำโพงคือปากโอ้ยเมื่อมีคือแบบสวัสดีครับผู้บ่าวสำนัก
โดยเฉพาะฟังทางเครื่องเป่าหัวมือเนี่ยครับ จะเรียน
จังได้จังใช้งานเด็กน้อยพักฉบับ
อยู่ปี 4แล้ว
ก็เมียมันเมื่อแล้ว แสดงว่าลูกมันเล่นสไลเดอร์อยู่ แม่ทุกคนมีหน้าอกตั้งแต่ไหนแล้ว
จะไปหาอะไรเพิ่น
เอาไปแต่สุตีก็ว่า
ปลาไปแตะมันนึงปัก
ตีก็ปกติมันต้องขอ
ปัก
ลืมเสื้อแขนยาวมาเลย
ขอบคุณได้หลายค่ะชนะพรศรีนครคุณโอเว่นปิยชัยสายรักขอบคุณพี่โบนะคะเลือกผู้นั้นเอาผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้นใหญ่จะเลือกผู้นี้
ลูกชิ้นนะ
ซื้อไปบ่กิน
ดีแล้วล่ะ พอไปรับมันอีกแปดงานของว่ากระบอกว่าน้ำสำหน่อยหมด
โอ้ยผมบอกว่าเราพูดทองตัวเราพูดทอง
โอ้อ๋อ นั่นไหนจะชี้ว่าข่อยเถ่า
อันนี้ผู้บ่าวสำหน่อย
เอออันผู้เฒ่าบอก
ปกติเท่า
ถ้าคอยเฒ่ารุ่นนั้นสิว่าได้เอิ้นว่าอัน คุณบอก
จะเอิ้นป้าพอแล้วตั้งแต่
อ่ะนะคะสมองข้อมูลความสื่ออยู่น้ำกันจนหอดตี 2โดยประมาณนะคะเพราะว่าหมอลำโอเว่นแถมไปหาหน้าที่เนาะพี่โบเนาะ ตี 1:55หมอลำโอเว่นแถมให้ชดาพรแถมไปให้อีก5 นาทีเป็นตี 2พอดี เออ
ตอนนี้พี่น้องม้วนดีกับสิทธิามอีก
หอดเจ้าหน้าที่เขาเจ้าใจง่ายใจจะปอดเจ้าเดินทางมาจากอำนาจเจริญกว่า200 กิโลเจ้าแถมไปไล่มาตี 2
2 นาที
ผมมาไก่ปฏิบัติที่
แต่ก็ดำเนินเสียไปโคราชเขา
แล้วมาจากกรุงเทพ
กลับมาส่งเรื่องกันดีเลยครับใหญ่ อยู่ห่างไกลกัน มันพอปานคนตาบอด
อีแม่
เมื่อยังได้พอที่ได้ตัวเหมือนเดิมสนามวัดศรีนครต้องเลยโชว์น้ำไปเมื่อหนองบัวค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเมียอะไรอ๋อเมียอะไรอ๋อใจบ้าใจบ้ากำลังต่อต่อดอกละว่ามันใช่ที่มาพบชอยมันไม่อายเลยอยากได้อีลีปาที่มาเลยสิทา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 ได้ เอาไปป่าเมียมา พี่จะอย่าหาทำจังสิ พี่จะอย่าหาทำจังสิหักอีนี่บ่มีคนเอาละละหานป่าเมียมาเฮ็ดให้ของนาง ใจเธอ นอนนอนละสิหาคนมองมันมอง หากใจเราแพ้เขาเพื่อนเธอ ออกเด้อเด้อเด้ออายโยเด้ออาย ภาษาไปมาแล้วครับ สนุกกันด้วยกันอีกหนึ่งผลงานเพลงด้วยกันนะ โอ้ย
คนละแก้วเนี่ย
4 ทุ่มเออ
4 ทุ่มครึ่ง
หัวเราะ
เอา